คุณเคยได้ยินเรื่องทฤษฎี The Uncanny Valley Effect ไหม มันคือความกลัวรูปแบบหนึ่ง คุณจะรู้สึกเฉยๆ กับสิ่งที่ไม่ได้คล้ายมนุษย์ แต่จะเริ่มกลัวเมื่อมีบางสิ่งที่มันคล้ายกับเรา แต่ก็ไม่ใช่เรา
แล้วแกชื่ออะไรวะ
ไทม์แปลว่าอำนาจ
นั่งด้วยได้ปะเราชื่อตะวันนะ ที่เรียนกับอาจารย์อุดมอ่ะ
มาคนเดียวเหรอ เราขอนั่งด้วยนะ
ผมมีแบบทดสอบมาให้คุณ ลองดูไปพร้อมกันนะ
ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ